วันนี้อยู่กับผม กันอีกแล้ว อันนี้อยู่ใน เขาเรียกว่า Minecraft 1.1.0.10 เอ้ย .4 1.1.1.4 เห็นเขาบอกว่าปลดล็อกทุกอย่างนะ มา อ้อย อาจจะ แหลกนิดนึงนะ แหลกนิดนึงแหลก เพราะว่า อันนี้จริงๆแหลกมาก ตอนนี้ก็จะมา มี 0.0.1 ด้วยเหรอ โอเคนะเราจะ random นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ beta แล้วนะฮะ จากเดิมแล้ว เฮ้ยมีแบบ adventure ด้วยเหรอ นี่ฮะ มีแบบ ยากแล้วก็ มี อะไรใหม่ๆเปลี่ยนมาบ้างไหม อันนี้ seed ไม่เปลี่ยน มีอันนี้เปลี่ยน มันจะเป็นครีเอทีฟ เพื่อไปดูของนะคะว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง ที่ปกติเล่น 0.5.9 แต่ไปอัปเดตมาแล้วนะคะใน PC อย่าลืมด้วย อย่าลืมด้วย อาจจะช้าหน่อยฮะ รอนิดนึง ต้องรอนิดนึง หมดเวลา ครู่นะฮะ มันช้า เพราะว่าเน็ตบ้านช้า เน็ตบ้านช้า มากด้วย นี่มาดู อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นี่ โอ้ my god ผมดูกระโดดเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย เตียง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยเห็นอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันใช้อะไรได้อ่ะ ใครรู้มันใช้อะไรได้บอกผมด้วย อะไรเนี่ย กาแล็กซี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย บล็อกใหม่เพียบเลย มันน่าจะมี spawn ใหม่ด้วย นี่ไง spawn ใหม่ ผมอาจรีวิวไม่เป็นนะฮะ รีวิวไม่เป็นนะ โอ้นี่ครับ สปาวิกคืออะไร อ๋อ วิญญาณเหมือนเทพอะเทพอะ เหมือนเทพนะฮะ อุ้ย แลกของไม่ได้ มันเป็นมือเปล่าน่าแลก เอ้ามันไม่เหมือนกันนี่ เออเนาะ สัตว์มาใหม่มีด้วยหรือเปล่า มีไหมเห็นมันมีตัวใหม่เข้ามา หนึ่งตัว ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงลามะ ลามะ นี่ ตัวเจ้าลามะ มันหมูอ่ะ มันหมูอ่ะ เฮ้ยจริง ใช้อานอันไหนขี่อ่ะ บอกด้วยดิ ใส่ให้ลามาไม่ได้เหรอ มันคืออะไร เฮ้ย บอกอะไรขี่ เฮ้ย นี่งงจริงๆนะเนี่ย ใช้อะไรขี่อะ ของมาใหม่ ของมาใหม่ อะไรขี่ฮะ อะไรขี่ ใช้ผ้าเหรอ ผ้าหรือเปล่า ผ้าอะไร อะไรแบบไหน ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ผมเป็นคน เอ้ย เดี๋ยว จากที่มันขึ้นอะไรอ่ะ ไหนว่าตัวเนาะ มันเหมือนวิลเลจอ่ะ มันวิลเลจ นะฮะ แค่นี้แหละฮะ มีของใหม่มาหรือขี่ไม่เป็น ใครขี่เป็นบอกด้วยนะฮะ มันใช้อะไร ก็บอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิป คลิปนี้จะลงตอนพรุ่งนี้เช้า